ตัวนี้ พ่อไก่อีกตัวหนึ่งครับ มาล่อ ล่อกระโดดครับตัวนี้ ช่อทองหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณสามโล สามโลสี่หรือสามโลสาม สังเกตที่เดือยนะครับตอหักหมด ใช้เจาะใช้ตอจัดแล้วก็โค่นหมดทั้งสองข้างครับ